มึงยังดอกเดี๋ยวไอ้มุดลงไปช่วย
มา ไปทำมาโชว์
มา นะครับผมตอนนี้ เราก็จะ
ไม่เลย
นี่ เราก็จะไปดูบรรยากาศ
จับไปเลยมันสิ
รอบหมู่บ้านที่น้ำท่วมนะครับผมทุกคน แต่ สงสารร้านค้าเนาะ ที่เก็บของบ่ทันนะครับร้านค้าหลายๆร้าน เสียหายเยอะอยู่ครับ
ขยับถอยลงไปครับ
ถอยลงไปนิดนึงครับครับเรือมันจะครับง่ายๆครับ
น้ำเนี่ย
มาถอย ถอยไปอีก เอา
อันไหนแถวไหน
เจ้านั่นนี่แหละ
เรียงอยู่
จะมีเราอะ โอ้ยดู มันนี่กิน
เยี่ยมมันหรอ เราเบิด
มันจะได้ของกองเขานั่งหน้าเพี่นั่งกับเจ้าของโปรเจกต์
มาที่หลังเนี่ย ไปเลย
กะปิย้อนเสียงเต็ม
มันจะถือมันจะเปื่อนเด้มันต้องถือก่อน
เอาไม่เข้าเลยนี่
บอมันจะเปื่อนกูยันเปื่อน
เพื่อนหยัง
ทางไหนนี่
ข้างไหนบังก็จะเว้ยกัน
เอานี่นั่งเนี่ยนะ
เนาะ
บอนั่งรถนั่งรถมึง
เอาบ่
เจ๊กมึงเป็นหลัก
แหนไอ้ใจ
เอาไป
ยังวะ
เอาเลยยังมาเลยยังมาเลย
อ๋อ ตอนนั้นที่ถ่ายคลิป
ไปฮะ
มันเมือง
แม่นครับ ออกตอนนี้เราก็เริ่มออกมาแล้ว นะครับมันมีทางไอ้ ทางขอบหมู่บ้านที่มันท่วมหนักเลยครับผม อ๋อ
ตอนนี้ก็
ซ่อนรายการ
อันนี้นะครับผมไม่ได้ถ่ายตอนต้องรู้ไม่ได้เปิด
ขยับมานี่พี่
นะครับขยับกับเจ้าของ
เงียบๆดู
แกปเปอร์
บักแจ็ค
มาแก้ไม่ได้จริงด้วย
ที่ใจเขาถ่ายอยู่
ที่ใจถ่ายอยู่
ใจไหนอ่ะ
ใจโจ
โอ้ย
วันนี้เรามาออกพื้นที่นะ
พื้นที่
นะครับ
ดังแห้งพอตาเกียงแล้ว
พื้นที่น้ำท่วมนะครับผมที่ แถวสารคาม
มี เบื้องหลังนั่นท่วมครับ
วันนี้ก็มีพี่ๆทหารนะครับมาดูแลนะครับผมวันนี้
ทางนี้
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ
สุดยอดครับผม
เอาเด้อเอาเด้อ
ท่วมเลิกครับคุณดันฟูองลอง
คนบุก
ขั้นไถฟูองลองอ่ะท่วมครับ
คิดว่าไปของกินปั๊บแล้ว ขี่ส่วนมัน
โอ้มิดเลยเว้ยเนาะ
มีเรื่องน่ะแต่
เดี๋ยวกระจกแตก
อันนี้ท่วมเครื่องบ้านแล้วครับข้างเนี้ย
จบเลยนี่จบเลย
ท่วมเครื่อง
โอ้โหแม่แง่เดี๋ยวกูนำหนึ่งสามนำหนึ่งสาม
โอ้ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
แม่ขึ้นไปเลือดจ้ะครับ
<laughs> นี่ วัดก็ท่วมนะครับท่วมคือท่วมกำแพงวัดเลย
ตัวแล้วเขียนบ่
มีวัดแล้วก็โรงเรียน
ความคิดเจ้าดู โรงเรียนติดวัด
โรงเรียน
เขาเอิ้นโรงเรียนวัด
ตำบลยางทาแก่
โอ้ลงอะไรเนี่ย
ท่าแจง
ท่าแจง
อะไรกระสุน
กระสุน
กศน
โอ้ แล้ว น้ำท่วมยังเสียน อันนี้สิบร้อย
ยืนมันยืนลำบากว่ะ
โอ้ทาง ท่วมหนักเลยครับทางนี้ ท่วม
แอ่งน้ำน้องน้ำที่ใช้เข้าไปนี่ น้องน้ำมันอยู่ไหนทางตรงนู้นเหรอ
เดี๋ยว มันจะทำกัน
โอ้
สู้ๆนะ
สู้ๆครับผม
ก็ไปจาดแล้วเนาะ
ผมแม่ตัวตั้งตัวตีเด้อ ไอ้ปุ่นง่อยง่อยอยู่
ทางนี้ก็เป็นอีกทางที่ท่วมหนัก คือน้ำตอนนี้มันท่วม อ้อมหมู่บ้านเลย
โอ้เห็นแต่หลังคามันตั้งหนา
น่าจะออกไปนอนอื่นเลยเนาะ
แมน ไปถามแม่ทางนั้นแล้วว่าเรา ไอ้มันนอนในบ้านพี่น้อง
อ๋อ
คือเอาท้องพูดอ่ะเห็นบ่ เอาน้ำบ่เลิกบ่ได้ทางน้ำยังบ่จม
ลอย
นี่คือ การไฟฟ้ามาทำอันนี้ยกขึ้นให้แล้ว
ครับฮะ
มึงของงัว บอของงัวด้วยนั่น
เอาเมียนอยู่บ่
จนหอดปลายขอก
เป็นทะเลไปเลย
อันนี้เป็น น่าจะเป็นถนนรอบหมู่บ้านนะตรงนี้
ทางไปหน้า
แมน
โอ้โหกำแพงเนี่ย กันน้ำอะไรวะกำแพง
บ่ได้ <laughs> กันได้แต่คน
บ้านน้ำงามหลังงาม
ท่วมสอง นี่บ้านแม่หลังหนึ่งมันท่วม
สวรรค์ยังสุดโอ้
ท่วมมิดหลังคาเลย เหลือแต่หลังคา
ไอ้ตัวนั้น ไอ้ตัว ทุกคน
โอ้ ใส่แว่นจักบาทก็ได้เดี๋ยว
ไอ้เจ้าก็ใส่
เขาก็หมุนเข้า
เอาเหลี่ยมตาคัก
ได้อยู่ได้อยู่
น้อยๆ15 วิเลย
หนึ่งสองสาม
ปิดเสียงแสดงว่าบ่จริงคนบ่จริง
โอ้ รถ10 ล้อนะ
กันละ
เอ้ารถ10 ล้อติ แม่นเอาหนึ่ง สองสาม
โอเค ตะลิตูนมา
ปวดฉี่เนี่ยกินลิมปิงแล้วอะไร โอ้ อันนี้อีหยังนี่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนเมียง
โอ้ ท่วมหมด
จบเลย
มันมีเป็นกระแพงไงเนาะ
มีคนอยู่ไหมครับในนี้ในบ้านมีคนอยู่ไม่อยู่ ชั้นสอง
นี่ไม่บ้านแม่หลังนี่เราอยู่ชั้นสอง เอ้าคนละหลังนี่หว่า
มิดเลยเว้ย
เพิ่นกับเพิ่นเอาอันเพิ่นเฮ็ดไก่สะพานเอ้าไก่
อยู่ตรงหลังคา
ไก่เป็ดจังสิอยู่จังไดเนาะอยู่หลังคาคือกันเด้เนาะ
ปูนปลาได้เลย
เขาจะได้ไปหาที่วิจารณ์ได้
เออ ไปดูแล้วเขาไปแล้วเพื่อนแล้ว
โอ้ท่วมเยอะมาก